มาจ้าพี่น้องสวัสดีค่ะสุขุสุขคนมื้อนี้พามากินส้มตำกุ้งค่ะกุ้งอบเอานี่มากินข้าวเหนียวหิวข้าวแห้งมื้อนี้ตำส้มตำกับกุ้งอบจ้ะพี่น้องมาเด้อ ได้ผักมาซ้ำนี่ละมื้อนี้หิวข้าวคักสั่นคักสั่นแหน่มาเด้อพี่น้อง ได้ของใหญ่มาก กุ้งก็สดๆ หิวข้าวจ้ะ ห่วย กุ้งข่อยอบก็ใส่เกลือนำ เพราะมันเค็มตำบักหุ่งหรือมันเค็มกุ้งเดี๋ยวนี้ มันก็น่ะ ซื้อมาไว้แต่หลายมื้อแล้ว กุ้งสดๆเด้งๆ มาเด้อลูกหลานเอ้ยมากินข้าวนำแม่ แม่หิวข้าวหลาย ไปจังบุญยังนะ โอ้ย ไตสิบ่ถามหาซะติ ใส่เกลือหลายโพด กุ้งอบก็ได้ เค็ม เค็มเปลือกมัน ยกอิหยังดอกห้องเป็นย่านให้ หาคนสิให้แล้วโลด อืดอืดอืดอยู่ พี่ลาบบ่ฮะ บักหุ่ง ตำพอเอาเจาะพอแซ่บๆ มาเด้อ เดือดคัก สิบ่เน่าก่อนข้อยกินเบิดติพี่น้อง ใหญ่คักเนาะ ผัวก็บ่มากินข้าวนำ ไปเฮ็ดงาน เขาก็เฮ็ด <clears throat> เขาก็เลี้ยงลูกอยู่ร้าน มีลูกค้าเขาก็ขายของไปนำ เลี้ยงลูกไปนำ ผัวก็อยู่อีกหม่องหนึ่ง แทบบ่ได้พักได้ผ่อนพี่น้องเอ้ย วันอาทิตย์ก็บ่ได้หยุด ย้านบ่พออยากพอกิน เนาะ อยากนำเฮือนนำซานบ่พอกับนำเวียกนำงานอีก หาเงินจ้ะ บ่ได้เกิดมาในกองเงินกองทอง ดิ้นรนสู้เอาจ้ะ เธอก็ได้เนาะ ตอมฉันอยู่ได้ กุ้งก็สดสด เด้งๆ แซ่บคักยังวะ โลละ 200 กว่าบาท ซื้อมาแต่ตลาด ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ดวงนำเด้อจ้า ตำบักหุ่งปลาร้านัว แซ่บคัก แซ่บ <coughs> ไปแล้วพี่น้อง <coughs> มักคลิปนี้ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้แม่ดวงนำเด้อจ้า ลูกๆ จ้า มื้อนี้แม่ไปแล้วเด้อ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อลูกเด้อ บ๊ายบายจ้า